เบาๆช้าช้าก้าวก้าว ค่อยค่อย
มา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 
ค่อยค่อย
มามาเออ
ไอ้เป็นกลิ่นเนี่ยตรงอาจีเบื่อคุณลุงเด้อมาเร็วค่อยๆลูก
มา มามามา มา มา
ระวังเด้อ
จะรีบเด้อไอ้ห้อยนะมา
มาเร็วลงมา
เอา
ไม่เอาเราไม่ต้องไปทักทายตาออกมาเร็วๆเดินแค่นั้นแหละเพราะว่าเขาตกมันต้องระวังเดี๋ยวกลัวเขาทำร้ายคนอื่น เพราะเขาไม่ได้ใส่โซ่ด้วย ต้องใช้เสียงนะคะข่มขู่ แหมมาเร็วมาเร็ว เนี่ย พอออกแดดปุ๊บไหลแรงเลย
มามามา
มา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  กลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ มานี่มานี่มานี่
เร็ว มามามา
ระวังเลยเด้อมัดไอบีซบอารมณ์ ตาโตมาก เบาเบาเบา แม่ควานก็กลัวอยู่เด้อสับไปก่อนเลย ไปเลย
มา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 
เหมือนเราอยู่ในนาทีระทึกตลอดเวลานะคะแม่ถึงบ้านแล้วนะคะถือว่าเก่งมากๆนะคะ ไปเร็วๆไปบ้านเลย
มา เร็ว
ถามว่าดุไหมแต่เราก็ต้องระมัดระวังเด้ตาขวางจังไปเร็วๆไปกับปูเร็ว
มาเร็ว
ไปเร็วๆ นี่นะคะแผลก็ยังมีน้ำไหลอยู่เรื่อยๆไปเลยครับ ครับ ครับโอ้ยิ้มหวานนี่ครับผมไปไปไปกับปูเร็ว ค่อยๆค่อยๆไปโอ้ไม่ควันหนีก่อน
มา